สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกๆท่านกันเลยนะฮะสำหรับในงวดที่แล้วนะครับสูตรก็มีสูตรที่เข้าอยู่เนาะนะครับมีสูตรที่เข้าก็มีสูตรที่หลุดก็มีนะครับส่วนในชุดสรุปเลยนะฮะที่ผมสรุปให้นะครับนี่แหละนะครับมันอาจจะหลายชุดเนาะนะครับแต่ผมก็ให้ไปในเดียวกันนะครับที่ผมบอกหลายๆคลิปนะครับว่าเลขชอบออกตัวกันนะฮะนี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าตัวกันนะครับยินดีด้วยเด้อนะครับเนาะท่านไหนที่บอกว่าเลขเยอะเลขเยอะแสดงว่าไม่ได้ฟังคลิปนะครับเนาะเอาตามดวงเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูกันนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรก็ในคลิปนี้จะมีอยู่3สูตรนะครับจะเป็นในสูตร3ตัวเลยนั่นแหละนะครับเนาะที่บอกว่าถ้ามันไม่เข้านะครับผมจะไม่ใช้นะครับมาเข้าซะงั้นนะครับเนาะมาเข้า46เนาะ4664นะครับเนาะซึ่ง มันเป็น2เนาะนะครับเนาะก็ยังดีนะครับที่ตัดเข้าบนเป็นสูตรบนนะครับเกือบจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะสูตรนี้นะฮะถ้าหลุดอีกแล้วก็สูตรที่ในเด่นวิ่งตัวเดียวนะครับ วิ่งตัวเดียว0นะครับเนาะนะครับ0จะมี7 8 9นะครับไม่มีเลยเนาะนะฮะ0ให้0มานี่หลังๆนี่ให้0มามักจะหลุดแล้วนะครับเนาะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งก็ เข้ามา2งวดเนาะก็มาหลุดนะครับเนาะ8 9ไม่มีเลยแต่ก็มีเด่น2เด่น4นะครับเนาะ มาดูใน3สูตรนี้นะครับก็มาดูในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกันก่อนนะครับเนาะใช้ก็ใช้ยาวๆเลยนะสูตรนี้นะผลออกไปที่ได้42นะครับ6 4นะก็ ไม่ว่าจะเป็นลดแต้มเพิ่มแต้มไปก็ไม่มีเลยนะครับเนาะ901นี่ก็ไม่มีเลยนะครับ หลุดนะหลุดคักหลุดแน่นะครับเนาะนะฮะส่วนในสูตรนะครับวิธีการคำนวณนะ เอาผลนะครับในงวดที่แล้วนะครับผล ในที่ใน6ตัวนะครับก็จะเป็นในที่5 5 4 2 6 4นะครับ55นะครับ4 2 6 4นะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนหลักแสนนะครับหลักแสนนี่เราก็จะใช้นะครับในเลขคงที่5นะครับคูณในหลักแสน ในหลักพันเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่2นะครับหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ 55นะครับ55เป็น25นะครับ42เป็น8นะครับ29เป็น18นะครับจับบวกกันนะฮะ8บวกกับ8 5บวกกับ8นะครับเป็น13เนาะเป็น13 3บวกกับ8ก็จะได้1นะครับ วนอยู่กับ1กับ0 1กับ0อยู่นี่แหละนะครับเนาะสลับในสูตรนะครับ4 2เป็น8 5 5 25นะครับ6ได้1นะครับงวดก่อนก็ให้1นะครับเนาะ ในงวดล่าสุดนะครับก็ให้1มาอีกแล้วนะครับเนาะล่าสุดให้1มาก็มีอยู่นะครับถ้า1มานี่จะเป็น1ไหมนะครับรอบก่อนก็1เนาะสลับ1มา0 1มา0นะครับล่าสุด24วันที่24นะศุกร์ที่24จะมีไหมนะครับในที่ในเด่น1นะครับสูตรนี้จะกลับเข้ามาเฮงๆปังๆได้ไหมนะครับก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่หลุดอีกเหมือนกันนะครับอีกสูตรหนึ่งนะ สูตร2ตัวนะครับสูตรนี้ ก็ครั้งก่อนก็เข้ามาหลังจากเข้ามา2งวดติดนะก็มาหลุดนะครับเนาะผลออกไปนะฮะในที่ใน5 5นะครับเกือบจะมาออก55เนาะ <laughs> มันไปออก6ตัวนะครับก็ยังมีในเด่น4เด่น2นะฮะในตำแหน่งตรงนี้อยู่เนาะนะครับถึงจะหลุดไปนะครับเด่น4ตัวก็ยังมาในตัวเด่นอยู่นะครับก็มาดูสูตรกันนะครับสลับในสูตรนี้เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสลับปรับปนกันไป นะครับผลในงวดที่แล้วนะครับนำมา6ตัวก็จะเป็นในที่ใน5 5 4 2 6 4นะครับ5 5 4 2 6 4นะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับหลักแสนจะคูณนะครับโดยเอาหลักแสนนี่ หารในหลัก10เนาะหารในหลัก10เอาหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9ตัวนี้ แล้วก็หลัก10นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณ2เหมือนกัน59นะครับเป็น45นะครับ62เป็น12นะครับ42เป็น8นะก็จับ ตัดไป2บวกกับ8เป็น10เหลือ5นะครับเหลือ5ตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มนะครับ5ไปเพิ่มไปเป็น6นะครับ เด่นอีก4ตัวที่จะมาจับนะครับก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ59เป็น45เนาะก็ นำ5ตัวนี้นะครับไปเพิ่มแต้มนะครับ5เพิ่มไปเป็น6ลดมา2แต้มนะครับก็เป็น4แล้วก็3นะครับก็จะได้แล้วนะครับ งวดล่าสุดนะครับก็จะได้นะครับในที่ใน5กับ6จับคู่กันกับในที่ใน3 4 5 6นะครับ5จะมาออกหรือเปล่านะครับในงวดนี้นะ5เริ่มมา5 5นะครับแต่เริ่มไปในฝั่งนี้แล้วนะครับนะหรือจะออกเลขเบิ้ล5 5 6 6นะครับลองดูแล้วกันนะครับเนาะก็ถ้า2สูตรผ่านไปนะครับ นี่ ไม่เหมือนกันสักสูตรเลยนะครับ นี่มาดูในสูตร3ตัวนะครับเนาะสูตร3ตัวซึ่งสูตร3ตัวสูตรนี้นะครับนั่นแหละนะครับในงวดที่แล้วก็ ตัดเข้าไปนะครับเนาะเป็นสูตรบนก็ต้องออกมาบนเนาะเป็นสูตรบนนะผลออก5 5 4 2 6 4นะครับ ก็ตัดเข้านะครับเนาะในที่4 6 4 6นะครับ นั่นแหละนะครับเนาะหลังจากที่เข้าแต่ตัวเด่นมานะครับเนาะตัวเจาะก็มาแล้วนะครับวันที่24นะครับจะได้ในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตร3ตัวขั้นตอนวิธีการคำนวณของสูตรนะครับ ก็เอาผล6ตัวนะครับในงวดที่แล้ว6ตัวในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ใน5 5 4 2 6 4นะครับ5 5 4 2 6 4 5 5 4 2 6 4ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะหาในหลักร้อยกันก่อนเลยนะครับหลักร้อยเราจะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ หลักพันคูณด้วยเลขคงที่2นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ59เป็น45เนาะ42เป็น8นะครับ4คูณ8นะครับ48เป็น32เนาะ จับบวกกัน8บวกกับ2เป็น10ก็จะเหลือ5นะครับได้5ในหลักร้อยนะครับต่อไปในหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นแล้วก็จะนำในที่ หาในหลัก10นะฮะนำในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่2หลัก10คูณด้วยเลขคงที่2เหมือนกันนะครับ5 2เป็น10นะครับ6 2 6 2เป็น12นะครับก็จะได้2เนาะ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะหลักหน่วยก็นำในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่3นะครับหลัก10คูณด้วยเลขคงที่2นะครับ4 3เป็น12นะครับ6 2เป็น12จับบวกกัน2บวก2ได้4เพิ่มแต้มไปนะครับก็จะเป็นเพิ่มแต้มไปเป็น5ตัวจะเป็น6จังใดหรือว่าจะมา6เนี่ยนะครับเนาะ ก็6ก็ได้แล้วนะครับในที่ในหลัก ร้อยนะครับหลักร้อยก็จะ ได้ในที่ใน5นะครับ หลัก10เป็น2นะครับแล้วก็หลักหน่วยเป็น4แล้วก็5นะครับเนาะจับ3ตัวได้5 2 4 5 2 5นะครับ5 2 4 5 2 5นะครับ นี่แหละนะครับ ออก55หรือเปล่านะครับ2 4ก็ ออกไปแล้วเนาะนะฮะออกไปแล้วนะทำไมคำนวณได้เลขเดิมเนี่ย นะครับ ก็ถ้าจับชนกันนะครับสำหรับในทั้ง3สูตรเลยนะฮะ สูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็ให้1เนาะ นะครับ แต่รอบก่อนให้1มันก็มา55เนาะ รอบนี้หรือจะออก55อีกนะ นะมันเว้นมางวดนึงมันอาจจะออกอีกงวดนี้ก็ได้นะ55นี่ เว้นงวดนึงมาออกงวดนี้หรือเปล่านะครับรอบก่อนให้1นะวิ่ง1นะครับ หรือ1ไม่มาอาจจะเป็น2นี่เลขใกล้เคียงกับ1ในสูตรเลขวิ่งนะครับ ก็มาชนในสูตร2ตัวเนาะ สูตร2ตัวนะครับก็มีในที่ใน55เนาะ5554นะครับเนี่ยหรือชอบเด่น5ก็อาจจะนำไปจับนะครับ2คู่นี้ก็ได้นะครับเนาะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกหรือจะไปรอดูนะครับสลับในที่ในชุดสรุปนะชุดสรุปก็งวดที่แล้วก็เข้าบนล่างนะครับเนาะที่ผมบอกว่านั่นแหละหลายๆคลิปที่ผมว่าเลขมันชอบออกตัวกันก็ออกตัวกันจริงๆด้วยนะครับเนาะถ้าใครได้ดูได้ฟังคลิปนะครับเนาะพยายามนะครับดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะ ก็กดเลื่อนไปเลื่อนมาก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับสูตรนะครับเนาะนำมาแบ่งปันกันแล้วนะครับก็เสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเลยนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ